เหมือนเดิมทั้งหมด
ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ สิบ
เมียก็เหมือนเดิม
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
วันนี้ยังพูดออกทีวีอยู่เลยเมียคนเดิม
ที่ลานวัว
เอาไปวนไปวนไปเราเล่นตามกติกาเหมือนเดิมพวกเรา
สนามบ้านกุ่มนะครับอำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ ก็
นะครูสู้เลยครู
เป็น ในส่วนของท่านณพินทรศรีสภานะครับ
เราคนแรกอะเพชรบุรี สู้ท่าเก่าไปเลย
รัฐมนตรีช่วยว่าการ
เออมันต้องอย่างงานติดสั้นเราต้องเอา
พาณิชย์นะครับก็จะ มีกำหนดการเดินทางมา
เปิดบอลพูดมั่งแล้วเปิดเปิดไปใครไม่เข้าใจ
ชม วัวลานณ ลานวัวที่
แค่นี้
ตำบลบ้านกุ่มอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับ
ของเราครับ
ซึ่ง
แล้วมันมียอมอยู่ในนี้
จากการที่ดูแล้วเนี่ยก็มีการล้อมรั้วแบบนี้นะครับ เป็นเชือกรั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ
ถ้าทำกันอีกอย่างนะครับงัวใน
ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้ว
ถ้าว่านอนไปแล้วไม่ต้องชนรอบนะครับถ้าว่าไม่มีทีท่าที่ว่าจะลุกต้องแพ้เลยมันเป็นการที่ว่ามองไม่ดี
ท่านผู้ช่วย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ยังไม่ มาถึงลานนะครับ
มันทรมานเดี๋ยวจะมาวุ่นวายว่าใครไม่ยอม
เราก็ เดี๋ยวจะชมบรรยากาศของ
แต่ถ้ามันย่อหรือว่าอะไรนะ
วัวลานที่ผูกณ
ก็ต้องปล่อยตามเกมแต่ถ้ามันนอนง่ายท้องตึงนะ
เปิดนี้กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงก็จะ
เข้าใจกันนะครับ
ถ่ายกันให้ชมบรรยากาศยาวๆนะครับ
อ่า
ก็ วัวก็กำลังจะวิ่งในรอบนี้เดี๋ยวดูกันหนึ่งรอบนะครับ
ก็เราก็
ในส่วนของ
กฎระเบียบประเพณีก็ต้องทำตามกันนะเราอนุญาตให้พวกเราได้เล่นกันนะ
วัวลานณ ปัจจุบันเนี่ยก็ มีประกาศเป็นราชกิจจาให้
เฮ้ยรอแป๊บนึงก็ต้องรีบ
เล่นตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับจนถึงหกโมงเช้า ของวันถัดไปนะครับ ก็เป็นการเล่นวัวลานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
เดี๋ยวรอท่านประธานเปิดงานแป๊บนึงนะจะตกแต่งจะบอกวนไปรอบก็ได้ครับวนไปรอบนึงเออแล้วก็เดี๋ยวมาปล่อยกันข้างหน้านี่วนไปเลย
ตามเวลาแล้วก็ตาม ในส่วนของ ข้อกำหนดต่างๆ ด้านหน้าที่เราเข้ามาก็จะมีในส่วนของการ
พอขาแล้วให้ลายเดินหน้า
การตรวจนะครับ มีประตูแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ
เอฟอยู่ไหม
มีเชือกกั้น
อยู่ไหมอยู่ไหม
รอบๆลานวัว
ไม่ถามกันอยู่ไหม
แล้วก็ในส่วนของร้านค้าตรงบริเวณบริเวณนู้นก็อยู่ด้านนอกลานวัวนะครับ ในส่วนข้อกำหนดต่างๆ จังหวัดก็ได้ ประกาศให้ชาววัวลานทราบ
เดี๋ยวผมลุกไม่เชื่อไว้เอฟ
ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ลานแรกก็ที่จัดกันไปหลังจากที่ถูกกฎหมายก็จัดกันที่ ชะอำนะครับ ลานบ้านท่าครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นลาน หลายๆครั้งผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอีกลานหนึ่งที่มีในส่วนของ ในส่วนของรัฐบาลนะครับ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการพาณิชย์ก็จะมาชมในส่วนของการละเล่นวัวลานในวันนี้นะครับ สำหรับวัวลานวันนี้ก็จัดที่ตำบลบ้านกุ่มนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ก็เป็น อีกอีกชุมชนหนึ่งที่มีการ เลี้ยงวัวแล้วก็มีการแข่งขันวัวลานกันมาโดยตลอด แล้วก็หลายท่านอาจจะเคยมาชมคนวิ่งลานที่ วัดบันไดทองซึ่งอยู่ในเขตของ ตำบล บ้านกุ่มอำเภอเมืองเพชรบุรีด้วยนะครับ
งัวใครจะแพ้นี่ห้าร้อย สองไปแล้วสองไปแล้ว
สำหรับวัวเนี่ยก็ใช้กันทั้งหมด สิบเก้า ตัวนะครับ ในส่วนของวัว สิบแปด ตัวก็เป็นวัวคลาน แล้วก็วัวอีกตัวที่ สิบเก้า ก็เป็น วัวนอกนะครับ ก็มีการผูกกัน เพื่อที่จะวิ่งแข่งขันกัน ในส่วนของวัวนอกและวัวรองนะครับ เดี๋ยวชมพร้อมๆกันนะครับ ก็กำลัง มีการผูกวัวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นวัวนอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็กำลังจะผูก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมกันหนึ่งรอบนะครับ ในส่วนของ การ แข่งขันวัวลานในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ และนี่ก็เป็น วัวนอกนะครับ ที่จะ เตรียมผูกเพื่อที่จะ ทำการแข่งขันในรอบนี้นะครับ สำหรับการแพ้ชนะของวัวลานก็วัดกันที่ สอง ตัวนะครับ คือตัวนอก แล้วก็ ตัวรอง ตัวนอกก็คือตัวที่อยู่นอกสุดนะครับ ในส่วนของตัวรองก็ตัวถัดมาจากวัวนอกนะครับ ก็กติกามีความละเอียดยิบย่อยนะครับ เดี๋ยวก็มีโอกาสจะลงรายละเอียดของ กติกาของวัวลานไว้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสด ที่ กำลังจะมีการผูกวัวเพื่อที่จะแข่งกันนะครับ เดี๋ยวชมสัก รอบสองรอบนะครับ ก่อนที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จะมา ชมการแข่งขัน ก็จะมีการบรรยายในส่วนของกติกากันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยม หลายจังหวัดในภาคกลางนะครับ ไล่ตั้งแต่ประจวบนะครับ เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี อย่างน้อยก็สี่จังหวัดนี้ครับ ที่มีการนิยมเล่นวัวลานกันนะครับ แล้วก็ก็จะเห็นในส่วนของเพชรบุรีก็จะมีผู้หญิงสามารถจับวัวได้หลายๆคนนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราชมพร้อมๆกันนะครับ ในสำหรับรอบนี้นะครับ บรรยากาศของ วัวลานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ย้ำว่ามีการเล่นกันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็นประกาศออกมาเป็นกิจราชกิจจานะครับ ให้มีการละเล่นวัวลานอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามเวลา ที่ เล่นกันมาโดยตลอดนะครับ ก็คือเล่นตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึง เช้าของอีกวันหนึ่งครับ คือ ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกา ของวันนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาของวันถัดไปได้นะครับ นั่นก็คือข้อกำหนดของกฎหมายที่ออกมาเพื่อให้สอดคล้องกับการเล่นวัวลานของชาว ลานวัวหรือพี่น้องขอบลานที่เล่นกันตอนกลางคืนแต่ก่อนหน้านี้วัวลานถูกกำหนดให้เล่นตอนกลางวันก็เลยผิดกฎหมายมาตลอดนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลง และก็ประกาศออก กฤษฎีกาให้บังคับใช้เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองครับ ตุลานะครับแล้วก็ในส่วนของลานก็เพิ่งจัดกัน ไม่กี่ลานนะครับสำหรับของจังหวัดเพชรบุรีนี่นะครับ เดี๋ยวจะแพนให้ดูบรรยากาศรอบๆลานนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเวทีที่เตรียมไว้สำหรับต้อนรับท่านนภินทรศรีสัพพางนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่จะมาชม วัวลานวันนี้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศในลานวัวนะครับ นี่ ก็จะมีคนอยู่รอบๆนะครับในส่วนของรอบนอกก็จะเป็นรถที่ ขนวัวก็จะมาจอดเปิดท้ายชมวัว เป็นที่นั่งชมกันนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็ กำลังเตรียมที่จะ ผูกวัวนอกเพื่อที่จะ ให้วิ่งแข่งขันกันในรอบนี้นะครับ ครับกำลังรอที่จะเอาวัวนอกมาผูกนะครับ เราก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับใต้โฆษก นี่มีกติกาด้วยเดี๋ยวเราจะถ่ายกันให้ชมนะครับเดี๋ยวมุดไปดูกติกากันนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นมีตรงนี้เป็นมาตรการลักษณะข้อจำกัดและเงื่อนไขของการจัดการแข่งขันวัวลานเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยก็ได้ครับการพนันนี้จะเล่นตามวันเวลาสถานที่ที่กำหนดไว้ในอนุญาตนะครับแล้วก็มีการอนุญาตนะครับแล้วก็ข้อสองจะไม่โอนให้ใบอนุญาตให้ผู้อื่นใช้นะครับข้อสามไม่ปล่อยปละละเลยให้มีการใช้ยาหรือสารกระตุ้นหรือทำร้ายร่างกายหรือจิตใจของสัตว์จนอาจทำ นำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับแล้วก็สี่ไม่นำสัตว์ ชนิดอื่นนอกจากท่านได้รับอนุญาตมาแข่งนะครับคือไม่นำสัตว์อื่นมาแข่งนอกจากวัวนะครับ แล้วก็ห้าสัตว์ที่ จำแข่งขันเที่ยวหนึ่งหนึ่ง ต้องมีจำนวนไม่เกินหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ ไม่ปล่อย ให้ผู้อื่นที่ไม่บรรลุนิติภาวะเข้าร่วมแข่งขันอันนี้มีข้อกติกาชัดเจนนะครับนี่คือเป็นข้อกำหนดที่ มาจากในส่วนของจังหวัดออกมาแล้วก็สอดคล้องกับหลักกฎหมายนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศก็จะเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ในส่วนของเมื่อมีการดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็จะเห็นมีเชือกล้อมรอบนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีกติกา ให้ท่าน ที่อยู่ในลานรับทราบกันอันนี้ก็เป็นนี่โฆษกนะครับนี่ นี่โฆษก โฆษกก็มีความมีความสำคัญนะครับในส่วนของโฆษกเพราะว่าเป็นผู้ที่เหมือนกรรมการนะครับที่สามารถที่จะชี้ ให้เห็นถึงการตัดสินว่าวัวนอกหรือวัวรองชนะอะไรเงี้ยครับก็กรรมการก็จะเป็นผู้ตัดสิน ให้ คนที่อยู่ในลานวัวทั้งหมดเนี่ย ทราบถึงผลการแข่งขันแล้วก็เป็นที่ยุตินะครับก็คล้ายๆก็เป็นกรรมการนะครับแล้วก็นอกจากนั้นโฆษก วัวลานก็เป็นผู้ที่จะนำสารต่างๆให้ชาววัวลานที่เข้ามาเล่นวัวลานได้รับทราบข้อมูลว่ามีกติกาอย่างไร นะครับแล้วก็เป็นคนที่ ใช้เครื่องขยายเสียงในการที่จะแจ้ง ข้อมูลต่างๆให้คนที่อยู่ในลานวัวได้รับทราบข้อมูลนะครับก็ถือว่า เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็ ชาววัวลานให้ความ ให้ความเชื่อถือนะครับต้องมีความรู้ในเรื่องของกติกาต่างๆ แล้วก็เป็นที่รู้จัก ของพี่น้องขอบลาน ทุกๆคนด้วยนะครับ
สดร้อนๆเลยว่าสักพักเองคลิป
อันนี้สำหรับ กติกาเดี๋ยวเราจะถ่ายกันให้ให้ชมนะครับแล้วก็ลงเป็นรายละเอียดให้ทราบกัน มาชม วัวที่จะผูกกันก่อนสัก หนึ่งรอบนะครับตอนนี้ก็ มีการให้น้ำวัวนอกแล้วก็เตรียมที่จะเอาวัวนอกผูก เพื่อที่ทำการแข่งขันกันนะครับนี้
เราตั้งน้ำอะไรเอ้ย มาแล้วมาแล้วไม่เราตั้งกันหรอ
นะนะรอสักครู่นะจ๊ะเออใจเย็นๆแล้วเปิดสนาม
อ่าแล้วก็เปิดหน้าก็เป็นก๊อฟโพพัฒน์และก็สวัสดิ์ถุยพิกุลทองสะอาดพิกุลทองเทียบ อ่ามีมาน้องอีก
นะเหมือนนอกอีก
จ้ะ
แน่นอนว่าแหลงอีกเว้ย
ว่าไงครับดาวร้ายตัดกบ
นะครับ
ใจอยู่แล้ว
นะครับก็ ตอนนี้ก็ รอที่จะ ให้ ผู้ช่วย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เข้ามาเพื่อชมรอบ รอบนี้รอบแรกในการที่จะ แข่งขันวัวลานด้วยนะครับเดี๋ยวรอไปพร้อมๆกันนะครับ เอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตรงนี้ให้ท่านทราบกันก่อนแล้วเดี๋ยว จะถ่ายในส่วนของการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ รับ ทราบรับชมกันในอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ในส่วนนี้ก็ คัตเอาท์คัดปิดจบไปตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายวัวลานให้ชมกันต่อไปนะครับ
เอกชัยฟาร์มไปนะครับเอกชัยฟาร์มส่งตัวแทนมาที่